ดูไม่ออกช่วยบอกที ปั๊มเฮดปั๊มบอสแบบนี้ เครื่อง Power Star แบบนี้ ลอนๆแบบนี้ ไอ ดี เหลี่ยมแบบนี้ ดูสติกเกอร์ได้เลยค่ะ มองไม่เห็นกันเลยนะคะ นี่คือเดิมๆนะคะ ตามสภาพเก่านอกมาให้เห็นกันมาเดากันเล่นๆเลยค่ะว่าเขาเป็นรุ่นอะไรนะคะ ไปดูเกียร์กันก่อน แน่นอนว่าเป็นเกียร์กลางนะคะแปดคูณสองกระซิบดังๆ เขามีถอกด้วยล่ะค่ะ ไปดูท้ายกันนิดหนึ่งกองจะเป็นลูกเล็กนะคะ สเปคแบบนี้เหมือนใคร คาน่า คาราโลนะคะ มาดูกันชัดๆเลยค่ะ เขาคือ หกหกหนึ่งศูนย์ เอส หรือ สติกเกอร์ด้านนี้เลย Bravo นะคะ แปดสิบห้า หรือ เก้าสิบ แรงม้านะคะ หกหกหนึ่งศูนย์ เอส หรือ Bravo นะคะ ที่เป็นท้าย หนึ่งศูนย์ ด้วยรูปโฉมที่เป็นคาน่าคาราโลนะคะ ยางค่อนข้างไม่ค่อยหล่อเรียบๆ แต่ว่าไซส์กระทะนี่คือได้แล้วนะคะ เป็น สิบสองจุดสี่ยี่สี่ เรียกว่าพิมพ์นิยมกันเลยนะคะบาโวเก่านอกที่ไม่เคยใช้งานในไทย ดูไกลๆเราจะเดากันไม่ออกเลยนะคะ ว่าเขาเป็นรุ่นอะไรเนื่องจากว่าสติกเกอร์มาจางๆ แต่บอกเลยว่าใจบางเพราะคันนี้ก็หล่ออีกหนึ่งคันนะคะวนกลับไปด้านหลังกันเลยดีกว่านะคะ ที่เราบอกว่าปั๊มบอสแล้วหรือปั๊มเฮดแล้วนะคะ ไอ ดี เหลี่ยมแบบนี้เกียร์กลางแล้วยางหลังนะคะ ดอกยางพอได้แต่ว่าแตกลายงานแล้วก็เป็นยางบางนะคะ จะเป็นไซส์สักครู่ประมาณสามสิบแปดนะคะ ยังไม่เห็นดอกยางเลยอ๋อ สิบสามจุดหกสามแปด นะคะ ก็มีแนะนำก็คือตีแรกยางหลังหรือว่าตีแรกสี่เส้นก็จะหล่อเฟี้ยวกันเลยทีเดียวนะคะ สะโพกใหญ่กันเรียบร้อยแล้วค่ะ เพราะว่าเขาขึ้น หนึ่งศูนย์ เอส หรือว่าบาโวนะคะ มีจ้ำตูดมา มีขอลากท้ายมา แน่นอนว่าส่วนใหญ่เลยนะคะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยจะไม่ค่อยมีกระบอกช่วยยกนะคะ ในตระกูล หนึ่งศูนย์ หรือบาโวนะคะ หลังคาเหล็กพอได้ ไฟอาจจะไม่ค่อยงามแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก่อนออกจะมีการเช็คระบบให้นะคะ เก็บรั่วซึมให้นะคะ และเรามาดูชั่วโมงกันดีกว่าว่า เขากี่ชั่วโมงนะคะ ที่ใช้งานมาจากเมืองนอกนะคะ ก่อนจะส่งตรงสู่ชอด่านช้างนะคะ หรือว่าชอด่านช้างกรุ๊ปนะคะ คันนี้คร่าวๆ เพราะว่าจะมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ สองพัน หนึ่งร้อย เดาว่า แปดสิบสอง นะคะ หรือวันสองหนึ่งเก้าสอง โดยประมาณนะคะ ชั่วโมงขนาดนี้เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องดีกว่าค่ะว่า หล่อขนาดไหน ตามกันเลยค่ะ นี่ค่ะเจอเลยค่ะหกหกหนึ่งศูนย์ S หรือบาโวนะคะ พร้อมค่ะ เก่านอกนะคะที่ไม่เคยใช้งานในไทยนะคะ นี่คือตามสภาพ สดจึงด้วย เก้าสิบ แรงม้าแน่นอนว่าคาน่าคาราโลอย่างนี้นะคะปั๊มเฮดไอดีเหลี่ยมแล้วก็เครื่อง Power Star นะคะ โอ้ คันนี้มี torque ซะด้วย สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ชั่วโมงแค่นั้นเดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่อง ฟังเสียงเครื่องกันสักนิด สดใสและสวยๆจริงๆค่ะ ต้องเรียกว่าไปตามสภาพนะคะ เวลาก่อนออกค่ะก็จะมีการเช็คระบบไฟให้นะคะรั่วซึมก็คือเก็บให้นะคะ แล้วก็ระบบรถก็คือเช็คทุกจุดเช็คทุกใจให้ไปเลยนะคะ อย่างคันนี้นะคะ ดอกยางน่าจะเป็น สิบสองจุดสี่ ยี่สิบสี่ ยางไม่ค่อยสวยแต่ว่าก็คือพอใช้ได้นะคะ ด้านหลังจะเป็นยางบางนะคะ สิบสามจุดหกสามแปด นะคะ นิดนึงเดี๋ยวเราดูระบบภายในไอ้ภายไม่ใช่ภายในภายด้านหลังนิดนึงนะคะไฮดรอลิกนะคะก็คือขึ้นลงปกตินะคะ แต่คำว่าปกติแบบนี้นะคะก่อนออกเขาก็จะมีผ่านมาลองให้เลยนะคะ แล้วก็เช็คระบบก็คือลูกค้าสามารถไปต่อพ่วงใช้งานได้เลยนะคะ และแน่นอนเราก็ต้องมาดูตัว พี ที โอ นะคะ อันนี้กริปก็คือก่อนออกเขาก็เช็คให้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ว่าใช้งานได้ปกติก็มียางอย่างที่บอกด้านหน้าไม่ค่อยหล่อนะคะ ด้านหลังจะเป็นยางบางก็อาจจะมีการตีแลกกันไป ส่วนระบบไฟก็จะมีการเช็คให้ก่อนเช่นเดียวกันนะคะ นี่คือสีเดิมๆ เพิ่มเติมคือเก็บงานพร้อมแล้วนะคะ เอาลองรถกันเลยดีกว่า เก้าสิบแรงม้านะคะบอกเลยคล่องตัวเฟี้ยวฟ้าวมาก ล้อสนิทคือด้วยความไวนะคะด้วยความว่าล้อบางด้วยเนาะแล้วเก้าสิบแรงม้านะคะ Power Star แบบนี้นะคะและเกียร์กลางและมี torque นะคะ Bravo หรือ หนึ่งหกหกหนึ่งศูนย์ เอส นะคะตัวจริงที่นี่ที่เดียวชอด่านช้างนะคะย้ำกันอีกสักนิดว่าเราอยู่อำเภอด่านช้างนะคะจังหวัดสุพรรณบุรีเปิดจันทร์ถึงเสาร์นะแปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นหยุดทุกวันอาทิตย์นะเท่านั้นละค่ะมาชมความหล่อมาลองคันหล่ออีกหนึ่งคันได้นะคะ ว้าวมาก ระบบเบรกระบบคลัตช์ก็จะมีการ test ให้ทั้งหมดเช่นเดียวกันนะคะรอรถกลับมาอีกสักนิดนึงก็เงาเงาเบื่อๆนะคะก็เจอกันใน TikTok แล้วก็ ไอ จี นะคะส่วนคันดีหกหกหนึ่งศูนย์ เอส หรือ Bravo คันนี้มาเจอได้ที่ชอด่านช้างนวกิจจำกัดนะคะป้ายเหลืองๆใหญ่ๆหรือในคลิปที่เราเห็นนี่เมสซี่นะคะอัดฟางก็ใช้ของชอด่านช้างได้เช่นเดียวกันนะคะ ไม่ต้องสงสัยเพราะเราคัดสรรมาให้กับลูกค้าแล้วค่ะลองทุกระบบนะคะก่อนจะส่งมอบทุกคันไม่ว่าจะเป็นบิวร้อยเปอร์เซ็นต์คือรื้อล้างเรียงน็อตนะคะที่เป็นแบบเนี้ยบหรูคลาสสิกสไตล์บริกิสไตล์ชอด่านช้างกรุ๊ปนะคะหรือเป็นตามสภาพเก่านอกก็คือเช็คทุกจุดทุกใจเพื่อให้ลูกค้าได้ใช้รถกันอย่าง เรียกว่าเยี่ยมไปเลยนะคะตัวจริงที่นี่ที่เดียวชอด่านช้างกรุ๊ปค่ะ เป็นไงบ้างคะนี่นะคะ หนึ่งศูนย์ เอส หรือ Bravo อีกหนึ่งคันนะคะ ส่งตรงจาก ต้องเรียกว่าต่างประเทศสู่ประเทศไทยของเราที่ไม่เคยใช้งานในไทยนั่นเอง ต้องเรียกว่ามาทดสอบมาทดลองกันได้นะคะ แนะนำกันทีละคันเพราะอยากให้มีกันและกันจากช.ด่านช้างกรุ๊ปนะคะ ตัวจริงที่นี่ที่เดียวนะ สอบถามเพิ่มเติมแนะนำเข้า Facebook นะคะ ขายรถไถขีดช.ด่านช้างกรุ๊ป Facebook Fanpage เราขอภาพนิ่ง ๆ ภาพหล่อๆ ไม่ว่าจะเป็น หกหกหนึ่งศูนย์ เอส Bravo คันนี้หรือว่าคันอื่น ๆ นะคะ ทักทายเข้าไปได้นะคะ ถ้าอยากมาลองรถมาเจอกันได้เลยค่ะ เราอยู่อำเภอด่านช้างนะคะ จังหวัดสุพรรณบุรี เปิดจันทร์ถึงเสาร์แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น หยุดแค่วันอาทิตย์เท่านั้นแหละค่ะ เงาเงาเบื่อเบื่อเจอกันใน TikTok และก็ ไอ จี วันนี้ก็ฝากคนดี หกหกหนึ่งศูนย์ เอส หรือ Bravo นะคะ อีกหนึ่งคันสู่อ้อมใจพี่น้องชาวไร่ชาวนานะคะ วันนี้ก็ สวัสดีค่ะ